จัดมาให้แล้วครับสำหรับสายกระบะ All New 1.9 แถมล้อแม็กแต่งซิ่งค่างวด 6,000 ครับ สำหรับ D-Max All New Spec Cab คันนี้นะผมเปิดราคาให้เพียง 339,000 บาทผ่อนงวด 6,500 บาทตลอดสัญญานะครับผมมาดูเลยว่าจะสวยแค่ไหนครับ คันนี้นะครับผมรถจะเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับ สีนี้ก็คือสวยมากนะ มาด้วยกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับ สวยงามนะ ตาไฟหน้าก็คือสวยใสไร้ริ้วรอยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับผมมาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะได้เป็นตัว L นะครับผมหรือตัวรองท็อปมันเอง คันนี้ผมใส่ล้อแม็กแต่งซิ่ง4เส้นนะครับผมจัดทรงให้เรียบร้อยครับลูกค้า มาดูในส่วนของภายในนะครับผมคันนี้เป็นแคปนะ เปิดแคปได้ 90 องศาแบบนี้เลย ไปดูครับ ภายในก็คือสวยนะครับคุมโทนสีดำตัดมาด้วยสีครีมนะ เลขไมล์คันนี้ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมส่วนระบบไฟฟ้าทั้งคันแน่นอนคันนี้ แล้วที่สำคัญก็คือแอร์แบ็กคู่หน้าเรียบร้อย ระบบเครื่องเสียงใช้งานปกติ ระบบแอร์เย็นแน่นอน ระบบเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดครับผมคันนี้สวยเบาะหนังเดิมครับ มาดูหัวใจหลักของรถยนต์คันนี้ครับผมคันนี้หัวใจหลักคือเครื่องยนต์นะผมเครื่องต้องดีเครื่องต้องเงียบนิ่งนะครับผมคันนี้ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีดีเซลนะ รับประกันเลยว่าไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนที่สำคัญคันนี้นะครับผมเปิดราคาให้เพียง 339,000 บาทผ่อนงวด 6,500 บาทครับผมลูกค้าท่านไหนที่สนใจโทรเลย 0812386699 ครับ